สวัสดีครับ ผมเบิ้มเดชพันธ์นามบุญสินพลจาก Talk Channel ครับ วันนี้เราได้มีโอกาสมาทดลองทดสอบเจ้ารถรุ่นล่าสุดทาง Mitsubishi นะครับ กับ Mitsubishi Xpander นะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็นการปรับโฉมใหม่นะครับ ผมเป็น Minor Change ใหญ่นะครับ โดยมีการปรับเปลี่ยนในส่วนของด้านหน้านะครับ แล้วก็ด้านหลังที่มีการปรับในหลาย ๆ จุดไม่ว่าเป็นส่วนของกันชนไฟหน้า แล้วก็กระจังหน้าทุกอย่างมีการปรับหลาย ๆ ส่วนและมีการเพิ่มในเรื่องของการเก็บเสียงนะครับผมที่เงียบมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมีการเซตในส่วนของช่วงล่างเนี่ยให้มีการตอบสนองต่อการขับขี่ของผู้ใช้งานน่ะให้น่าประทับใจได้มากขึ้นกว่าเดิม นอกจากนี้อีกหนึ่งจุดเด่นสำคัญก็คงเป็นเรื่องของเกียร์นะครับผมซึ่งในตัวรุ่นใหม่เนี่ยเราจะใช้เกียร์เป็นแบบ CVT แล้วจะไม่ใช่เป็นแบบสี่ speed ซึ่งจะมีข้อดีข้อด้อยไงเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับผมว่าเจ้า Xpander โฉมปี เอ็ม วาย สองพันยี่สิบสอง เนี่ยจะมีข้อแตกต่างหรือข้อความน่าสนใจอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวพบกันเรามาดูในส่วนของด้านหน้านะครับของเจ้า Xpander ใหม่นะครับปี เอ็ม วาย สองพันยี่สิบสอง นะครับซึ่งมีการปรับเปลี่ยนหน้าตาให้ดูโฉบเฉี่ยวแล้วก็ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นครับโดดเด่นด้วยชุดไฟด้านบนนะครับซึ่งเป็นไฟหรี่นะครับผมพร้อมงานร่วมคู่กับไฟเลี้ยวด้านข้างนะครับซึ่งมีการออกแบบดีไซน์ที่ดู ค่อนข้างโดดเด่นแล้วก็ดูมีเอกลักษณ์ค่อนข้างมากนะครับตัดด้วย grille สีดำนะครับผมตัดกับอลูมิเนียมสีเงินนะครับซึ่งเพิ่มความหรูหราแล้วก็มิติที่ดูโดดเด่นของตัวรถให้เป็นอย่างดีนะครับนอกจากนี้ด้วยชุดกันชนซึ่งมีดีไซน์ที่แตกต่างจากรุ่นก่อนทั้งสิ้นนะครับผมโดยมีการปรับเปลี่ยนในหน้าตาและรูปทรงนะครับผมซึ่งทำออกแบบมาได้ดูลงตัวแล้วก็ดูสวยงามค่อนข้างมากส่วนด้านล่างนี้นะครับผมเป็นการออกแบบไฟหน้านะครับแบบสไตล์ T shape นะครับผมซึ่งมีการออกแบบเป็นรูปตัว T นะครับซึ่งตัวไฟเนี่ยให้ความสว่างแต่ตัวเสียดายนะเสียดายที่ตัวไฟเนี่ยเป็นไฟแบบไฮโดรเจนธรรมดานะครับผมไม่ได้เป็นไฟซีนอนหรือ แอล อี ดี นะครับซึ่งอาจจะทำให้เรื่องของความสว่างเนี่ยอาจจะไม่ได้โดดเด่นมากมายนักนะครับผมแต่ก็เพียงพอต่อการใช้งานครับซึ่งทางมิตซูก็ออกแบบมาได้อย่างดูลงตัวนะครับซึ่งตัว T-shape เนี่ยครับผมในส่วนการออกแบบชุดไฟหน้าเนี่ยก็จะถูกสอดคล้องมาถึงส่วนของไฟท้ายด้านหลังเช่นเดียวกันนะครับผมซึ่งมีความออกแบบให้ดูลงตัวแล้วก็น่าใช้มากยิ่งขึ้นสำหรับเจ้า Mitsu Xpander คันนี้นะครับนอกจากนี้นะครับในส่วนของด้านล่างก็จะมีไฟสปอตไลท์มาให้อีกด้วยนะครับผมทั้งสองฝั่งก็ซึ่งถือว่าให้มาอย่างครบครันในเรื่องชุดไฟนะครับซึ่งมีการเอกลักษณ์ในการออกแบบที่ค่อนข้างโดดเด่นกว่าในคู่แข่งนะครับในการออกแบบดีไซน์เรื่องหน้าตาหรือการวางชุดไฟนะครับผมซึ่งถือว่าเป็นเอกลักษณ์หนึ่งของทาง Mitsubishi นั่นเองนะครับเรามาดูในส่วนทางด้านข้างของเจ้า Mitsu Xpander ใหม่นะครับผมจะมีการออกแบบให้มีความโดดเด่นนะครับผมด้วยการเล่นตัดสีนะครับของสเกิร์ตข้างนะครับผมซึ่งตัดสีเงินที่ทำให้ดูแตกต่างจากรถทำให้ตัวรถมีมิติที่ดูยาวขึ้นกว้างขึ้นนะครับผมนอกจากนี้ยังมาพร้อมกับล้อ สิบเจ็ด นิ้วลาย ห้า ก้านนะครับผมตัดดำนะครับซึ่งให้ความโดดเด่นในเรื่องความสปอร์ตและดูสวยงามยิ่งขึ้นจากการที่รุ่นเก่าครับเป็นล้อขนาด สิบหก นิ้วพอในรุ่นใหม่ที่เพิ่มขึ้นมาเป็น สิบเจ็ด นิ้วอ่ะส่งผลทำให้ความสูงของใต้ท้องรถนะครับสูงขึ้นมาอีก ยี่สิบ มิลลิเมตรนะครับผมทำให้ความสูงตัวถังรถกับพื้นนะครับผมเป็น สองร้อยยี่สิบ มิลลิเมตรซึ่งเถอเพิ่มความโดดเด่นในเรื่อง ของการลุยน้ำหรือลุยเส้นทางขรุขระเบาๆเนี่ยได้อย่างแน่นอนครับและทำให้ตัวรถเนี่ยดูมีมิติที่ดูบึกบึนและสมส่วนมากยิ่งขึ้นในการเปลี่ยนล้อครั้งนี้นะครับต้องถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของเจ้า Mitsu Xpander คันนี้นะครับผมที่ทำออกแบบมาได้ค่อนข้างดูลงตัวทีเดียวนะครับ ในส่วนของด้านท้ายนะครับไฟท้ายนะครับผมจะเป็นแบบ T-shape เหมือนกันนะครับผมซึ่งมีการออกแบบที่เป็นโดดเด่นและมีเอกลักษณ์ของทาง Mitsubishi นะครับนอกจากนี้ครับในตัวชุดไฟเลี้ยวนะครับผมจะเป็นแค่เพียงจุดตรงนี้นะครับซึ่งในส่วนตัวมองว่าอาจจะดูเล็กไปหน่อยนะครับผมในการบอกทางหรือการส่งสัญญาณเตือนนะครับผมเนื่องจากตัวไฟเนี่ยมีขนาดตำแหน่งค่อนข้างเล็กนะครับผมถ้าเกิดในระยะทางไกลๆเนี่ยที่ผู้ขับขี่ด้านหลังมาด้วยความเร็วสูงเนี่ยอาจจะทำให้ไม่เห็นหรืออาจจะทำให้เบี่ยงหลบไม่ทันนะครับอาจจะเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาได้นะครับซึ่งจุดนี้ผมว่าทางมิตซูน่าจะปรับเพิ่มตัวไฟนะครับจากหลอดไฟธรรมดาเป็น แอล อี ดี ก็ยังดีเพื่อเพิ่มความสว่างให้กับผู้ใช้รถด้านหลังครับเพื่อความปลอดภัยที่มากขึ้นนั่นเองนะครับผมในส่วนกันชนด้านหลังก็เหมือนกันนะครับผมในเจ้า Xpander ใหม่เนี่ยก็มีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของรูปทรงและการออกแบบนะครับผมให้มีความ smooth หรือดูบึกบึนแล้วก็ทะมัดทะแมงมากยิ่งขึ้นนะครับผมด้วยมีการเล่นการตัดสีด้วยสีเงินนะครับผมกับชายด้านล่างนะครับผมซึ่งทำให้ตัวรถเนี่ยดูมีมิติและบึกบึนมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมก็ถือว่าทำออกแบบมาได้ดูน่าสนใจทีเดียวนะครับผมนอกจากนี้นะครับผมถ้าเรามาดูฝาท้ายครับในส่วนของฝาท้ายของเจ้า Xpander ใหม่เนี่ยนะครับผมก็ยังเป็นระบบแบบกลไกธรรมดานะครับผมไม่มีระบบประตูไฟฟ้าเข้ามานะครับผม โดยเปิดได้จากตรงใต้โลโก้นะครับผม ซึ่งโดย ในส่วนของพื้นที่ด้านหลังนะครับผมของเจ้า Mitsu Xpander ใหม่ครับก็ถือว่ามีความโดดเด่นนะครับผมเนื่องจากเบาะแถวสามอ่ะสามารถพับลงไปนะครับผมเป็นพับเรียบนะครับผมทำให้พื้นที่หรือมิติการใช้เก็บสัมภาระด้านหลังเนี่ยค่อนข้างกว้างขวางเลยทีเดียวเนื่องจากการที่เบาะสามารถพับเรียบไปกับพื้นขนานกันนะครับผมทำให้การวางสิ่งของนะครับหรือวางอ่าพวกกระเป๋าเดินทางหรือถุงก๊อฟอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็สามารถใช้พื้นที่ได้อย่างเต็มที่นะครับผมทำให้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของเจ้า Xpander ใหม่นี้ครับเรามาดูในส่วนของเครื่องยนต์ของเจ้า Mitsu Xpander ใหม่นะครับผมโดยเครื่องยนต์ตัวนี้ยังเป็นเครื่องยนต์รุ่นเดิมนะครับผมขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับผมซึ่งให้พละกำลังแรงม้าอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าแรงม้านะครับผมกับแรงบิดหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดนิวตันเมตรเครื่องยนต์ตัวเดิมนะครับผมแต่มีการปรับเปลี่ยนในบางจุดครับผมโดยมีที่โดดเด่นก็คงเป็นเรื่องของ อี จี อาร์ มีการเพิ่ม อี จี อาร์ เข้ามาเพื่อลดค่าไอเสียให้เพิ่มขึ้นถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนอกจากนี้ในส่วนของเกียร์จากเดิมที่เป็นเกียร์สี่สปีดได้มีการยกเลิกออกไปนะครับผมแต่มีการนำเกียร์แบบ ซี วี ที เข้ามาใช้นะครับซึ่งเป็นการออกแบบเกียร์ ซี วี ที ครั้งแรกในเจ้า รถไซส์นี้นะครับของทางมิตซูซึ่งเกียร์ตัวนี้ถูกพัฒนาออกมาเพื่อเจ้า Xpander คันนี้เท่านั้นเลยนะครับซึ่งโดยตัวเกียร์เนี่ยถือว่าให้การตอบสนองค่อนข้างดีขึ้นกว่าในตัวสี่สปีดอย่างเห็นได้ชัดจากการทดสอบหรือข้อมูลที่ทางวิศวกรให้กับทางเรามานะครับผมโดยในเกียร์ชุดเดิมนะครับผมสี่สปีดเนี่ยสามารถทำอัตราเร่งนะครับได้ที่ สิบห้า จุดสี่ วินาทีนะครับผมจากความเร็ว ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย นะครับ แต่ในเกียร์ CVT ใหม่นี้นะครับผมที่ทางวิศวกรของ Mitsubishi เคลมไว้นะครับผมเกียร์ตัวนี้ถูกทำให้มีความจัดจ้านมากยิ่งขึ้นนะครับผมสามารถทำความเร็วได้ลดลงนะครับผมเป็น สิบสามจุดสี่ วินาที ซึ่งถือว่าเกียร์ตัวนี้ทำความเร็วได้ดีขึ้นนะครับผมจากเดิมที่เป็น สิบห้า วิเป็น สิบสาม วิแทนนะครับผมซึ่งสามารถลดความเร็วไปได้ถึง สอง วินาที ซึ่งทำให้อัตราเร่งเนี่ยของรถคันนี้ดีขึ้นขึ้นกว่าเดิม จากที่เราได้มีการลองขับเนี่ยก็ถือว่าอัตราเร่งเนี่ยค่อนข้างทำได้ดีเลยทีเดียวครับผมในอัตราเร่งช่วงต้นหรือกลางนะครับผมก็ถือว่าได้การตอบสนองที่ค่อนข้างนุ่มนวลแล้วก็ตอบสนองอย่างต่อเนื่องนะครับ นอกจากนี้ในส่วนของช่วงล่างนะครับผมของเจ้า Xpander ใหม่เนี่ยมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของโช้คนะครับผมเพื่อให้ตอบสนองผู้ใช้งานนะครับในการขับลุยบนพื้นถนนของกรุงเทพนะครับผมซึ่งพื้นผิวค่อนข้างไม่เรียบนะครับมีฝาท่อหรือพื้นผิวที่ขรุขระนะครับผมด้วยการออกแบบชุดโช้คนะครับผมให้มีขนาดใหญ่นะครับผมเพิ่มขึ้นกว่าเดิม โดยโช้คตัวนี้มีขนาดไซส์เทียบเท่ากับในตัว Pajero Sport แต่ไม่ใช่โช้คตัวเดียวกับ Pajero Sport นะครับผมซึ่งไม่สามารถใช้ร่วมกันได้ แต่ชุดสปริงยังเป็นค่าเกเท่าเดิมอยู่นะครับผมซึ่งทำให้การขับขี่เนี่ยค่อนข้าง firm ขึ้น แล้วก็ค่อนข้างตอบสนองการขับขี่ได้อย่างนุ่มนวลแล้วก็ดูมั่นใจในการขับขี่ความเร็วสูงก็ดีนะครับผมก็ถือว่า ออกแบบมาได้ดูลงตัวกับตัวรถและความเร็ว และพละกำลังที่มีอยู่ของเครื่องยนต์น่ะได้อย่างดูน่าประทับใจเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดโดดเด่นที่มีอยู่ในเจ้า Xpander ใหม่คันนี้นะครับ
ในส่วนภายในของเจ้า Xpander ใหม่นะครับผมปี เอ็ม วาย สองพันยี่สิบสอง นะครับมีการออกแบบได้มีความมิติในหลาย ๆ จุดนะครับ ซึ่งตัวคอนโซลเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนค่อนข้างเยอะถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจากคอนโซลตัวเก่าในเรื่องของรายละเอียดครับไม่ว่าการเพิ่ม soft touch นะครับผมพื้นผิวนุ่มนะครับตามจุดต่างๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นด้านข้างหรือตรงกลางนะครับรวมถึงแถบสีเงินตรงกลางนี้นะครับผมซึ่งเป็นลวดลายที่ดูค่อนข้างหรูหราแล้วก็โดดเด่นขึ้นมานะครับผมเพื่อเสริมมิติของตัว คอนโซลให้ดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นครับผมนอกจากนี้ยังมีความใส่ใจในเรื่องของรายละเอียดในเรื่องของช่องต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นช่องวางของจุกจิกนะครับผมซึ่งอยู่บนเวเหนือเกะนะครับผมซึ่งก็มีมาให้ตรงนี้นะครับผมเพื่อเพิ่มพื้นที่ในการวางโทรศัพท์ก็ดีหรือเหรียญหรืออุปกรณ์ต่างๆเนี่ยก็ถือว่าออกแบบมาได้ใส่ใจผู้บริโภคค่อนข้างมากนะครับผม แต่วันที่รู้สึก แตกต่างอีกส่วนหนึ่งก็คงเป็นเรื่องของตัว พื้นผิวด้านบนนี้นะครับผมก็ยังคงเป็นพลาสติก อยู่นะครับผมซึ่งถือว่า ก็มีการออกแบบได้ดียิ่งขึ้น ถึงแม้จะเป็นงานประกอบอินโดนะครับผมแต่ก็ถือในจุดนี้ก็ถือว่าทำออกแบบมาได้ค่อนข้างดูลงตัวแล้วก็ดูหรูหรามากขึ้นกว่าเดิม นอกจากนี้ยังมีจอนะครับผมแบบ touch screen มาให้นะครับ ซึ่งถือว่าออกแบบมาได้ดูค่อนข้างลงตัวกับตัวรถนะครับ เป็นจอแบบ ตั้งลอยนะครับผม ซึ่งถือว่าตรงจุดนี้ทำออกแบบมาได้ค่อนข้างตอบโจทย์นะครับ ซึ่งตัวหน้าจอนี้ขนาด เจ็ด นิ้วเนี่ย สามารถ support Apple CarPlay และ Android Auto ได้นะครับ นอกจากนี้ยังถึงรวมถึงเชื่อมเกี่ยวกับมือถือหรือบลูทูธนะครับผมได้อีกด้วยครับ ซึ่งถือว่าให้ความสะดวกสบายแก่ผู้ขับขี่ได้เป็นอย่างดีครับ นอกจากนี้ในส่วนของพวงมาลัยนะครับผมมีการออกแบบเพิ่มขึ้นนะครับผมในส่วนของตัวพวงมาลัยเนี่ยมีการใช้วัตถุที่หนาขึ้นกว่าในรุ่นก่อนนะครับ รวมถึงมีหนังแบบปุ่มหนังก๊อปนะครับผมเพื่อให้เกิดความกระชับในการขับขี่นะครับ เวลาจับนะครับผมรู้สึกถนัดมือมากยิ่งขึ้นนะครับผมด้วยขนาดการออกแบบของตัวพวงมาลัยเนี่ยให้มีการ support เนี่ยผู้ขับขี่ได้ค่อนข้างดีแล้วดูลงตัว นอกจากนี้ในด้านส่วนด้านขวานะครับผมก็จะมีระบบควบคุม cruise control อยู่ให้นะครับ ส่วนด้านซ้ายก็จะเป็นระบบควบคุมในเรื่องของ multifunction นะครับ ในเรื่องของ entertainment เรื่องเสียงก็ดีหรือปรับโหมดต่างๆ รวมไปถึงควบคุมถึงการพูดคุยโทรศัพท์ก็อยู่ตรงนี้นะครับผม โดยพวงมาลัยเนี่ยเป็นแบบ ออกแบบได้ดูค่อนข้างลงตัวแล้วก็น่าสนใจเลยทีเดียว ในส่วนของหน้าปัดนะครับผมเป็นหน้าปัดแบบอนาล็อกนะครับผมโดยมีหน้าจอแบบดิจิตอลนะครับอยู่ตรงกลางนะครับผมโดยควบคุมผ่านปุ่ม Info ที่อยู่เวนข้างๆตัวหน้าปัดตรงนี้นะครับผมซึ่งสามารถโชว์เรื่อง average ของตัวรถนะครับ รวมถึงเรื่องความประหยัดหรือระยะทางต่างๆนะครับผมรวมถึงการตั้งค่าต่างๆ ก็สามารถควบคุมผ่านตรงนี้ได้นะครับผม ก็ถือว่า มีระบบฟังก์ชันทั่วไปอ่ะมีมาให้อย่างครบครันนะครับ นอกจากนี้นะครับยังมี push start มาให้อยู่ด้านขวาล่างนี้นะครับ รวมถึงระบบ Idle Stop เปิดปิดก็อยู่ตรงนี้นะครับ ก็มีมาให้รวมถึง Traction Control นะครับผมก็ถือว่ามีการออกแบบมาได้ดูอย่างลงตัวนะครับ ในส่วนของชุดแอร์นะครับผมมีการออกแบบมาได้ดู ค่อนข้างทันสมัยแล้วก็ดูล้ำทีเดียวนะครับ ดูหรูหราแล้วก็ออกแบบได้น่าสนใจทีเดียว เป็นชุดแอร์แบบดิจิตอลนะครับผมซึ่งมีการเลือกใช้พื้นผิวแบบ piano black นะครับผมมาเสริมเพิ่มความหรูหราให้กับตัวคอนโซลตัดด้วยสีเงินนะครับ ซึ่งมีความลงตัวค่อนข้างมากนะครับ ปุ่มฟังก์ชันก็ใช้งานง่ายนะครับ แล้วก็ดูโดดเด่นเลยทีเดียว นอกจากนี้ยังมีระบบชาร์จมาให้ทั้งแบบ Type C แล้วก็ ยู เอส บี ธรรมดานะครับผมก็ถือว่ามีมาให้อย่างครบครันเลยทีเดียวนะครับ นอกจากนี้ในชุด เกียร์ใหม่ CVT นะครับจะมีระบบ เบรกไฟมือไฟฟ้ามาให้แทนรุ่นเก่าที่เป็นแบบเบรกมือแบบ manual นะครับผมก็ถือว่าเพิ่มความสะดวกสบายพร้อมกับเบรกโฮมาให้อีกต่างหากนะครับผม ก็ถือว่าให้การตอบโจทย์ในการใช้งานได้ค่อนข้างดีนะครับ นอกจากนี้นะครับผมก็ยังมีในเรื่องช่องวางแก้วก็ถือว่ามีมาให้อย่างค่อนข้างพอเพียงทีเดียวครับ มีตรงนี้สองตำแหน่ง ด้านในสองตำแหน่งนะครับผมรวมถึงด้านข้างประตูด้านหลังก็มีนะครับ รวมถึงเบาะที่นั่งแถวสามก็จะมีช่อง วางแก้วมาให้อย่างครบครันสำหรับทุกที่นั่งนะครับก็ถือว่าตรงนี้ค่อนข้างใส่ใจกับไลฟ์สไตล์ของผู้คนที่เปลี่ยนไปในการบริโภคกาแฟ หรือการมีพื้นที่ในการวางแก้วค่อนข้างมากนะครับผมก็ถือว่าเป็นการใส่ใจของผู้ ทางมิตซูที่มีต่อผู้บริโภคค่อนข้างดีนะครับผมนอกจากนี้ในตัวเบาะนะครับผมเป็นเบาะแบบหนังนะครับผมพร้อมกับตัวผ้าแบบสะท้อนความร้อนนะครับทำให้เวลารถไปจอดตากแดดเนี่ยตัวผ้าตัวเนี้ยจะช่วยทำให้เวลาผู้ขับขี่เข้ามานั่งเนี่ยสามารถนั่งได้นะครับไม่ร้อนมากเหมือนกับหนังทั่วไปนะครับซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งความใส่ใจที่ทางมิตซูมีมาให้ในตัว Xpander ใหม่นี้นะครับผมนอกจากนี้ตรง ที่พักเท้าแขนตรงกลางนะครับผมจะมีที่ช่อง ซ่อนกับช่องใส่ทิชชู่ไว้ด้วยนะครับผมเพื่อ อ่าเป็นการใส่ใจในการใช้งานแล้วก็เก็บพื้นที่ใช้สอยให้มีมากยิ่งขึ้นครับที่น่าประทับใจอีกจุดหนึ่งเลยทีเดียวนะครับนอกจากนี้ส่วนแอร์หลังนะครับผมมีพัดลมแอร์ให้ปรับระดับได้ถึงสามลำดับอยู่บนเพดานนะครับผมโดยระบบชุดแอร์ตัวนี้จะใช้อาศัยการดูดลมจากแอร์ด้านหน้านะครับเพื่อไปเป่าผู้โดยสารด้านหลังเพื่อให้ความเย็นกระจายสู่ด้านหลังได้อย่างครบครันนะครับผมนอกจากนี้ตัวปุ่มครับผมมีการดีไซน์ให้หรูหราด้วยการใช้วัสดุที่พรีเมียมมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับซึ่งทางผู้ผลิต อ่ามิตซูเนี่ยครับผมต้องการนำเสนอ Xpander ให้มีความหรูหรามากขึ้นกว่าในตัวรุ่นก่อน มากขึ้นไปให้ไปอยู่ในกลุ่ม เอ็ม พี วี Premium นะครับผมซึ่งถือว่าในการออกแบบนี้ในถึงงานประกอบจะเป็นอินโดนะครับก็ถือการออกแบบโดยรวมเนี่ยก็ถือทำหน้าได้ค่อนข้างน่าประทับใจเลยทีเดียวนะครับ นอกจากนี้ในส่วนแถวสองเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าพื้นที่ใช้สอยเนี่ยค่อนข้างถือว่าโอเคนะครับผมการนั่งในแถวสองเนี่ยก็สำหรับคนตัวสูงอย่างผมที่หนึ่งร้อยแปดสิบเนี่ยหนักหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าเนี่ยนั่งเข้าไปเนี่ยก็ถือว่ายังมี legroom เหลืออยู่นะครับผมในส่วนของ headroom ก็ยังมีพื้นที่ใช้สอยนะครับผมดูไม่อึดอัดแต่ในที่นั่งแถวสามเนี่ยต้องบอกเลยว่าอ่าถ้าเป็นคนตัวใหญ่ๆเนี่ยไม่สามารถนั่งได้อย่างแน่นอนนะครับต้องเป็นเด็กตัวเล็กๆหรืออ่าเป็นคนที่ตัวเล็กสูงสักร้อยห้าสิบ ร้อยหกสิบเนี่ยก็ถึงจะสามารถนั่งได้นะครับไม่งั้น legroom อ่ะจะมีพื้นที่ใช้สอยน้อยมากนอกจากนี้ในส่วนของแถวสองเนี่ยยังสามารถปรับเอนองศาของเบาะได้นะครับทำให้ผู้โดยสารเนี่ยนั่งแล้วไม่เมื่อยได้นะครับผมซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งความโดดเด่นที่มีอยู่ในเจ้า Xpander คันนี้นะครับผม เดี๋ยวเรามาลองมาดูในการขับขี่นะครับผมว่าเจ้า Xpander เนี่ยให้การตอบสนองในการขับขี่เป็นยังไงบ้างครับเดี๋ยวพบกันครับ ในส่วนของการขับขี่นะครับผมของเจ้า Xpander ใหม่เนี่ยค่อนข้าง มีการตอบสนองที่ค่อนข้างแตกต่างจากตัวสี่ speed อย่างเห็นได้ชัดนะครับผมในเกียร์สี่ speed เนี่ยอาจจะมีการตอบสนองในเรื่องการออกตัวที่ค่อนข้างดูดุดันหรือให้การรู้สึกที่ค่อนข้าง กระฉับกระเฉงกว่าเกียร์ CVT นะครับแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเกียร์ CVT เนี่ยให้การตอบสนองในทุกย่านความเร็วตั้งแต่ตอนออกตัวรอบต้นนะครับผมรวมไปถึงในเรื่องของรอบกลางความเร็วก็ถือว่าทำงานได้อย่างต่อเนื่องนะครับผมเรานอกจากนี้นะครับในชุดเกียร์ CVT ใหม่ที่มีอยู่ในเจ้า Xpander เนี่ยครับผมที่มีการปรับเปลี่ยนเนี่ยมีการออกแบบมาให้ รองรับกับการใช้งานในรอบสูงนะครับผมเมื่อที่รอบสูงถึง ห้าพัน รอบนะครับผมเกียร์จะมีการชดเกียร์ตัดเกียร์ลงมาให้นะครับผมให้ความรู้สึกเหมือนเกียร์ปกตินั่นเองนะครับผมซึ่งถือว่าเป็นการออกแบบที่ค่อนข้างชาญฉลาดแล้วก็เป็นการอ่า save เครื่องยนต์นะครับเพราะรอบจะไม่ถูกแช่ในรอบสูงตลอดเวลานั่นเองนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับผม เนี่ย ห้าพัน ปุ๊บมันจะตัดลงมานะครับผม เนี่ย ห้าพัน จะถูกเทสลงมานะครับผมที่ สี่พัน แล้วก็ถูกเร่งขึ้นใหม่ๆนะครับผม เนี่ยแล้วโดนตัดลงมาอย่างเงี้ยอย่างดูจากที่รอบที่เราแสดงผลอยู่นี้นะครับผมซึ่งถือว่ามีการตอบสนองที่ค่อนข้างดีนะครับผมในเรื่องของอัตราเร่งก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างโดดเด่นนะครับผมโดยที่ทางมิตซูเนี่ยเคลมเอาไว้ซึ่งเกียร์ตัวนี้สามารถทำความเร็วได้ดียิ่งกว่าตัวรุ่นก่อนนะครับผมถึงสองวินาทีนะครับจากอัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยนะครับแล้วซึ่ง จากที่เราลองเนี่ยค่อนข้างเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับนอกจากนี้ครับในส่วนของเรื่องที่โดดเด่นอีกอย่างหนึ่งของเจ้า Mitsu Xpander ครับผมก็คงเป็นเรื่องของการเก็บเสียงนะครับผม เนื่องจาก มีการเสริมเพิ่มวัสดุซับเสียงนะครับผมระหว่างตัวโลหะที่เชื่อมระหว่างตัวถังนะครับผมแล้วก็ตามขอบกระจกรวมถึงกระจกที่ใช้ในเจ้า Xpander ใหม่เนี่ยมีการใช้กระจกแบบลดเสียงสะท้อนนะครับผมซึ่งทำให้ ซึ่งมีการเลือกใช้กระจกแบบลดเสียงนะครับผมซึ่งในตัวกระจกตัวนี้จะลดเสียงได้มากกว่าในรุ่นก่อน เพิ่มขึ้นไปอีกนะครับผมซึ่งส่งผลให้ภายในห้องโดยสารเนี่ยค่อนข้างเก็บเสียงได้ดีค่อนข้างมากนะครับนอกจากนี้นะครับอีกจุดหนึ่งน่าสนใจก็คือในเรื่องของโช้คนะครับผมที่มีการปรับเปลี่ยนให้มีขนาดใหญ่ขึ้นซึ่งเทียบเท่ากับของ Mitsu Pajero นะครับแต่ไม่ใช่ part ชุดเดียวกันนะครับซึ่งไม่สามารถนำมาใช้ร่วมกันได้นะ ซึ่งจุดนี้ให้การตอบสนองได้ดีในพื้นผิวแบบ on-road นะครับแต่ในพื้นผิวแบบทาง ขรุขระเนี่ยก็ถือว่ามีการซับแรงกระแทกเข้าสู่ตัวรถเนี่ยได้ค่อนข้างดีนะครับตัวรถเนี่ยค่อนข้างตอบสนองได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียว นอกจากนี้อีกส่วนหนึ่งที่น่าสนใจนะครับผม ก็คือในเรื่องของเบรกมือไฟฟ้านะครับซึ่งในตัวเกียร์ ซี วี ที เนี้ยมีการออกแบบมาให้นะครับผมซึ่งถือว่าค่อนข้างโดดเด่น ในจุดนี้นะครับตรงเรื่องของเกียร์ ซี วี ที ก็จะมีระบบมือเบรกไฟฟ้าพร้อมโฮระบบโฮออโต้โฮมาให้ด้วยครับซึ่งระบบตัวนี้ก็ได้มีการออกแบบมาเพื่อผู้ใช้ชาวไทยอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเมื่อจอดติดไฟแดงแล้วเข้าอยู่ระบบเบรกมือนะครับ แม้เราจะเข้าอยู่เกียร์ D ก็ตามนะครับผมถ้าเราไม่ได้คาด belt อย่างตอนนี้นะครับผม เนี่ยครับผมตอนนี้เราเข้าเบรกมืออยู่นะครับผมเราเข้าเกียร์ D ละปกติถ้าเกิดทั่วรถทั่วไปล่ะเรากดคันเร่งปุ๊บอะเราจะพุ่งไปตัดเบรกมือไฟฟ้าออกไปเลยแต่ในมิตซูเนี่ยจะไม่ทำงานนะครับผมจะเตือน ให้เรานะครับผมไม่ให้รถขึ้นไปได้นะครับถ้าเราไม่ได้คาด belt นะครับผมแต่เมื่อเราคาด belt แล้วเนี่ย ถ้าเรากดคันเร่งปุ๊บเนี่ย ระบบก็จะ รับทราบว่าผู้ขับขี่เตรียมพร้อมแล้วนะครับผมเมื่อเรากดคันเร่งนะครับผมตัวเบรกมือไฟฟ้าก็จะปลดออกให้อัตโนมัตินั่นเองนะครับผมซึ่งถือว่าเป็นการ save ให้กับผู้ใช้ชาวไทยหรือผู้หญิงนะครับที่บางทีอาจจะลืมตัวนะครับผมเผลอกดคันเร่งแล้วอาจอยู่ในสภาวะที่ไม่ได้เตรียมพร้อมในการขับขี่นะครับผมให้มีความปลอดภัยยิ่งขึ้นนั่นเองซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งความใส่ใจที่มีอยู่ในเจ้า Mitsu Xpander ใหม่คันนี้นะครับ นอกจากนี้ครับในส่วนของพวงมาลัยนะครับผมก็ถูกออกแบบมาให้สามารถปรับได้ถึงสี่ทิศทาง สามารถขึ้นลงได้นะครับผมและสามารถยืดหดได้นะครับสี่ทิศทางนะครับผมซึ่งถือว่าการ ตอบโจทย์ผู้ใช้ไทยทำให้ตัว Mitsu Xpander เนี่ยดูมี ความพรีเมียมหรือหรูหรามากยิ่งขึ้นนะครับผมซึ่งเหมาะสมกับสรีระของผู้ขับขี่นะครับ ซึ่งในรถหลาย ๆ รุ่นเนี่ยอาจจะไม่ได้ใส่ใจตรงนี้ครับอาจจะปรับได้แค่ สอง ทิศทาง แต่การปรับได้ถึงสี่ทิศทางเนี่ยทำให้ผู้ขับขี่สามารถเซตที่นั่งนะครับผมให้สอดคล้องกับการขับขี่ได้ค่อนข้างดีกว่านั่นเองนะครับ สิ่งที่แตกต่างจากในตัวคู่แข่งในท้องตลาดนะครับผมอย่างเจ้าตลาดก็คงเป็นเรื่องของระบบ Adaptive ต่าง ๆ นะครับผมที่ทาง Mitsu Xpander เนี่ยอาจจะไม่มีระบบ Adaptive หรือฟังก์ชันความปลอดภัยที่มากมายกว่าคู่แข่งนั่นเองนะครับผมซึ่งจุดนี้ถ้าทางมิตซูจะเพิ่มขึ้นมาเนี่ยก็อาจจะส่งผลในเรื่องของราคาค่าตัวรถที่ต้องถูกปรับเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ ซึ่งเราก็ต้องรอดูว่าทิศทางของมิตซูในอนาคตอาจจะมีการเพิ่มฟังก์ชันตัวนี้เข้ามามากน้อยเพียงใดนะครับผมซึ่งตัวในตลาดของอินโดเองเนี่ยก็ไม่มีระบบตัว Adaptive ต่างๆ มาให้นะครับผมก็เลยเป็นส่งผลทำให้ตัวที่ขายอยู่ในไทยเนี่ยก็ยังไม่มีระบบตัวนี้เข้ามาติดตั้ง แต่ถามว่าติดตั้งได้ไหมซึ่งจากการถามทีมวิศวกรของทางมิตซูบอกว่าติดตั้งได้ครับผม แต่ต้องลองดูว่า option ต่างๆเนี่ยมันมีมีในการมีหรือไม่ครับผม ซึ่งถ้ามีเนี่ยก็เป็นโอกาสเป็นไปได้ที่ระบบ Adaptive ต่างๆ จะถูกนำมาติดเพิ่มเติมในเจ้า Xpander ใหม่คันนี้นั่นเองนะครับผมในรุ่นต่อๆไป
จากการที่เราได้ลองขับเจ้า Xpander ใหม่นะครับ เอ็ม วาย สองพันยี่สิบสอง คันนี้ถือว่ามีความโดดเด่นในเรื่องของอัตราเร่งของเกียร์ค่อนข้างแตกต่างจากรุ่นเก่าอย่างเห็นได้ชัด รวมถึงเรื่องความประหยัดนะครับผมจากเกียร์ CVT เนี่ยที่ส่งผลให้ตัวรถเนี่ยทำความประหยัดได้มากยิ่งขึ้น รวมไปถึงที่อีกโดดเด่นที่ไม่แพ้กันก็คงเป็นเรื่องของช่วงล่างนะครับผมที่มีการปรับเปลี่ยนให้มีความนุ่มนวลมากยิ่งขึ้น แล้วก็ตอบสนองการขับขี่ในพื้นผิวที่ขรุขระหรือในการใช้ความเร็วสูงอ่ะค่อนข้างตอบโจทย์การขับขี่ได้ค่อนข้างดีนะครับ และอีกส่วนหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเจ้ารุ่นนี้มีการปรับในเรื่องของความเงียบเนี่ยมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมครับ ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดโดดเด่นของเจ้า Xpander ที่จะไปต่อกรกับคู่แข่งที่เข้ามาในตอนนี้ที่ค่อนข้างดุเดือดในตลาดมินิ เอ็ม พี วี นะครับผม ซึ่งถือว่าก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งของทางผู้บริโภคนะครับผมสำหรับรถมินิ เอ็ม พี วี จากค่ายมิตซูคันนี้กับ Xpander ใหม่ปี เอ็ม วาย สองพันยี่สิบสอง นะครับผม เดี๋ยวไงก็สุดท้ายก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้กับทีมงาน TorqueThailand Channel เพื่อเป็นกำลังใจครับ เดี๋ยวคราวหน้าเรามาลองดูว่าเราจะมีรถรีวิวรุ่นใดให้เพื่อนๆได้ชมกันพบกันนะครับผม สวัสดีครับ